มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ใครไปเช็กด่วน 10 เขตพื้นที่ติดแล้ว 3,180 รายครับ กรุงเทพมหานคร โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์เผยจำนวนผู้ติดรายเขตที่มีที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ รวม 50 เขต พบผู้ติดรายใหม่วันนี้ 3,180 ราย ที่อยู่ขณะติดอยู่ในกรุงเทพมหานคร 2,366 รายครับ ที่อยู่ขณะอยู่ต่างจังหวัดเข้ารักษาโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร 814 รายครับ อยู่ระหว่างติดตามที่อยู่ขณะติด 10 รายครับสำหรับ 10 อันดับเขตที่มีผู้ติดโควิด -19 สูงสุดได้แก่ 1. สายไหม 180 ราย 2. พญาไท 124 ราย 3. บางเขน 107 ราย 4. ป้อมปราบศัตรูพ่าย 106 ราย 5. ประเวศ 105 ราย 6. ดินแดง 91 ราย 7. หนองแขม 90 ราย 8. บางแค 74 ราย 9. ดอนเมือง 69 ราย และ 10 บางกอกน้อย 65 รายครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ